คือตัดไว้แล้วจะเอาไปทำหลักคูไง
อ๋อ
ทีนี้ ต้องเข็นออก
อ๋อ
เดี๋ยวแม่โครมา
ครับตัดให้หมดเลยเพราะว่าแมคโครจะเข้า
เข้าไปตรงไหน ค่ะวันนั้นพาเดิน พาเขาเดินโอ้มีทางเข้าตรงนี้
ตรงนี้
นี่จะทางเข้าตรงนี้
จะแบ่งล็อกละงานครับ
อ๋อ
ล็อกละงานก็จะหาลูกค้ามาดู น้ำท่วมไหมครับ
น้ำไม่ท่วมถ้าถนนฝั่งโน้นไม่ขาด มันก็จะมีท่วมปี54
อ๋อ
56อย่างเงี้ย
อ๋อ54 56เคย
นั่นแหละแบบนั้นมันท่วมกันทั่ว
ทั่วประเทศ
ประเทศ
<laughs> อ๋อมีที่เศษอีกนะนี่ผมว่า
นี่หลักอยู่นี่
อ๋อนี่
แต่ตรงนั้นเราก็ได้
อัน
ส่วนอันนี้
นี้เป็นหลัก
ใช่
หมุดไปทางนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ไป
มันมีสอง
มันน่าจะตรงไปนู่น
โฉนดเหรอครับ
ก็โฉนดเดียวแต่เพิ่งจะไปแยกยัง
อ๋อ
ไม่เสร็จเรื่องแยกนี่แหละ
ก็เริ่มตั้งแต่ จุดไหนครับที่ขายที่นู่นเลยเหรอ
ที่ขายใช่ไหม
ครับ
คือตกลงกันว่า ไม่ให้ถึงยุ้งบะยุ้งข้าวอ่ะ
อ๋อยุ้งข้าวสูงๆนะ
ใช่
ก็ทางนี้ทั้งแถบ
แถบ
ได้เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น
จากนั้น ได้เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น
อ๋อสวยงาม
สวยไหม
สวยสวยสวย
พี่ว่าสวยแหละเพราะพี่อยู่มาตั้งแต่เกิด
ครับ ครับ โอเคลิงออกนี่ก็สวยแล้วนี่
ใช่เดี๋ยวเขาก็มีงบมาถึงก็สวย ทุกปีมันสวย ทำวิวได้สวยอ่ะ
ครับน้ำประปามีไหมครับข้างหน้า
นี่ไงก็อยู่ติดถังประปาเลย
อ๋อเดินมานี่ใช่ไหมเดินผ่านหน้าแปลงอยู่เนาะ
ใช่ จ้ะ
อ๋อประปามีพร้อม
ก็นี่ไงถังเราอยู่ใกล้ติดถังแท้งประปาเลย
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินมาดู
จ้ะ
ฝั่งนี้หน่อย โอ้บรรยากาศดีมากครับ
ใช่ตรงนี้วิวดีมากเลย
อืม
มันจะมองเห็นฝั่งถนนฝั่งโน้น
ครับ ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนู้นเนาะ
สูงกว่า
สูงกว่า
เนี่ยมันได้กำไรตรง
<laughs> ที่งอก
<laughs> ที่งอกเพราะว่า เขาลอกเดี๋ยวเขาลอกคลองมันนี่ใช่
ที่งอกทั้งแถบหรือเปล่าครับเนี่ย
ทั้งแถบทั้งแถบงอกทั้งแถบเพราะว่าเขาลอกคลอง
อ๋อ
มันก็เลย
อ๋อ
มันก็เลยเนี่ยมีดินนูนๆออกมา
อืม แล้วก็น้ำตรงนี้มันจะเป็นน้ำที่ไม่ไหลเชี่ยวเนาะ
ไม่ไหลเชี่ยว
คลองท่าแห
ใช่ไม่ไหลเชี่ยว
นี่
ถ้าหน้าน้ำขึ้นเต็มฝั่งมันก็จะนี่แหละเข้าตรงเนี้ย
ครับ
ไม่ท่วมหรอกตรงเนี้ย
ครับ
แต่มันก็จะเข้าตามซอกตาม
อ๋อเข้าตามร่องตรงเนี้ย
ใช่
ที่ต่ำแต่ตรงเนินตรงนี้ไม่ท่วมแต่ถ้าเราถมเสมอตรงนี้ไม่ท่วมแน่นอน
ใช่ใช่ถมได้นะ
ครับ
เพราะว่าที่เขาซื้อตรงนู้นนะคะ
โอ้ ได้ที่นั่งตกปลา
ใช่
แล้วก็ถ้านี้ก็ทำบ้านซุ้มเล็กๆเนาะ
ทำเนี่ยศาลาริมน้ำอะไรเงี้ย
ศาลาริมน้ำ
ใช่
ทำศาลาริมน้ำคลาสสิกเลย
ไว้พักผ่อน เนี่ยตามเจตนารมณ์ของพี่พี่ต้องการขายให้คนที่มาพัฒนาแบบนี้
ครับ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามาดูแล้วก็มาอยู่อาศัยก็จะทำให้พื้นที่เจริญขึ้นครับ
ใช่
ดีแล้วครับ
นั่นแหละ
โชคดีครับธารามาเจอคุณพี่เจ้าของที่เลย <laughs> โชคดีมาก
อืม
นะ เอาตรงนี้ตรงที่โล่งๆตรงเนี้ย เขาเคลียร์ลิงยังไงครับเนี่ย ทำไมฝั่งนู้นมัน
คือ เขา
ยังไม่มีงบมา
งบลอกคลองเขาอะ
อ๋อ
มาสิ้นสุดได้แค่นี้ของปีนี้
อ๋อ
แต่อันนั้นก็ต้องรองบรอบต่อไป ไม่รู้เมื่อไหร่
หญ้านี่เดินข้ามได้เลยเนี่ย
ใช่มันเนี่ยมันเพิ่งจะเป็นแบบนี้2 ปี
อ๋อ
ตอนที่มันโล่งอ่ะพี่ทำวิวบรรยากาศตรงนู้นนะตรงนู้นบ้านพี่ใช่ไหม
ครับ
ยังสวย
อืม
แต่ทีเนี้ยมันตันแบบนี้พี่ก็ปล่อย
มันลอกไม่ไหวแล้วเนาะ
อืม
ต้องแมคโครอย่างเดียวเลย
ใช่
แมคโครลุยน้ำ
แล้วเวลานั้น คนมาตกปลากันตรงเนี้ยเต็มไปหมด
<laughs> ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนมาตก
นะครับทุกท่านนะครับเตรียมพบกับ แปลงแบ่งปัน นะ จัดแปลงละหนึ่งงานครับหนึ่งงานปลูกบ้านริมแม่น้ำท่าแหฮะของท่าแหได้เลยครับเตรียมเลยครับ เตรียมเข้ามาชมได้เลยบรรยากาศดีแน่นอนน้ำไม่ท่วมด้วยครับ ตรงนี้ที่เสมอ ถนน นะตอนนี้จะเตรียมเคลียร์ริ่งต้นไผ่ออกนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาชม มาเลือกได้ครับว่าจะเอาแปลงไหนแล้วก็จะเอาต้นไผ่กอไผ่ไว้หรือจะเอาต้นไม้ต้นไหนไว้นะฮะตอนนี้กำลัง survey พื้นที่ ครับตอนนี้ก็ มาชมพื้นที่จริง เนื้อที่เริ่มต้นที่100ตารางวา โหถ้าเป็นผมเลือกแปลงนี้เลยนี่มีต้นไม้
ตรงเนี้ยวิวสวย
ครับอันนี้ต้นอินทนิน อินทนินกับสะเดาใช่ไหมครับ
จ้ะ
สะเดาหรือมะฮอกกานี
สนาวสะเดา
สะเดานะ
นู่นนะพี่จะพาไปเข้ารถนี้
นะฮะ
ตรงนี้
อ๋อข้างหน้าใช่ไหมครับ
จ้ะ เดินไปก็ได้
ครับ บรรยากาศ สดๆนะครับวันนี้มา survey พื้นที่ครับเตรียมที่จะพัฒนา เป็นแปลงแบ่งปันครับกับทีมงานอาจารย์พัฒนศักดิ์ที่ดินพัฒนาปราจีนตอง1ครับ
บรรยากาศ
พอดี ทางเจ้าของบ้านครับต้องการแบ่งบ้านไว้2ไร่เนาะ
จ้ะ
ส่วนที่เหลือก็ให้เราไปพัฒนาแล้วก็ซื้อขายตามสัดส่วนที่เหลือ แล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานทาง อาจารย์พัฒนศักดิ์ดำเนินงานให้หมดเลยมั้งใช่ไหมครับ
ใช่
ที่คุยกัน
จ้ะ
นะครับพื้นที่ ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี หมู่10นะครับตรงนี้หมู่10หมู่10ทำถนนสองข้าง
เนี่ย
4 เมตร
นั่นชื่อเจ้าของที่นายอำนาจ
นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นชื่อนายอำนาจชอบโต
อ๋อ ครับ
เจ้าของ
อ๋อระหว่างบ้านนายอำนาจช่อโตคือเจ้าของแปลงนี้เลยนะครับ4 เมตรมันก็กว้างอยู่นะ เนาะ
จ้ะ
ถนน4 เมตรผมว่ากว้างอยู่เพราะมันมีหลายทางที่เขากันไว้ด้วย
กว้างอยู่
เนี่ยครับไหลทางกันไว้อีกฝั่งละเมตร เนาะ
จ้ะ
ก็เป็นถนน6 เมตรน่าจะได้ครับ
เดินเข้าตรงไม้สองหลักปักไว้
อ๋อ อันนี้คือทางเข้าที่ทำไว้ แต่ที่เริ่มต้นโครงการจะอยู่นู่นเลยนะ
จ้ะ
ติดชายบ้านเลย
เริ่มต้นเป็นพาเข้ามาดูริมน้ำตรงนี้มุมนี้
อ๋อ มุมนี้นะครับเนี่ยครับที่เสมอถนนสวยเลย นะตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้นิคม304ครับ เดินทางเพียงประมาณไม่เกิน10 นาทีเนาะ
ซูมไปตรงนี้มาวัดหานางแก้ว
ลัด วัดหาดนางแก้วอยู่ฝั่งนี้ครับวัดหาดนางแก้วแล้วก็ไปฝั่งนี้ก็จะเป็นนิคม304ปราจีนบุรี
จ้ะ ใช่ประมาณ15 กิโล
ประมาณ
ห่าง
10 กิโลครับ ประมาณ10 กิโลผมวิ่งประจำ
อ๋อ
เพราะว่าออฟฟิศก็อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงเกาะแดงเนี่ยครับ โอ้ตรงนี้เป็นที่เนินเลยนี่
ใช่ เนี่ยมันกำไรตรงที่เขาลอกคลอง
โอ้ ครับใช่ครับแนวเขตอยู่ตรงไหนฮะ
แนวเขต
แนวเขต
อันเนี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่ก็ไม่
แต่ว่ามันจะอยู่กำไรที่เขาเอาดินขึ้นมาให้เราเนี่ยเนาะ
ใช่ก็เอาดินขึ้นมาตอนนั้นมันไม่ได้สูงขนาดนี้
ครับ โอ้สุดคุ้มเลยนะนี่ บรรยากาศดีดี เนี่ยยังไม่ clearing นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ clearing อยู่ กอไผ่ นี่เริ่มตัดไผ่
ไปทางนั้น
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวพาลงเดินไปทางนี้
ไฟก็ข้ามมาแค่เสาเดียว ไฟฟ้ามีแล้วน้ำประปามีแล้ว ทิศตะวันออกอยู่ทางไหนครับ
นู่นทิศตะวันออก
อ๋อทิศตะวันออกด้านนู้นเลยตรงนี้เป็น
ตรงนี้ตะวันตก
ตะวันตก ทิศเหนือ
ตรงทิศเหนือ
ครับหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท้ายติดคลองทิศใต้ นะฮะ ฝั่งข้างเคียงก็เป็น ทุ่งนา โอ้ถ้าเคลียร์ลิงออกนี่สวย
สวย
บรรยากาศโล่งโปร่งเลย
ใช่
โอ้เหมาะแก่การมาทำบ้านสวนขนาดมินิครับ100 ตารางวา
ใช่ นี่ ที่จริงตั้งใจขายแค่ตรงรั้ว แต่ว่ามันจะเต็มสองไร่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีหลักรั้วตรงนี้
อ๋อ
ถ้ามันกินเข้าไปให้เต็ม2 ไร่ก็ไม่ให้ถึงยุ้งข้าว
ครับ
นี่รั้ว หุ่นยุ้งข้าว
อ๋อแนวรั้วตรงนี้เนาะ
ใช่ยุ้งข้าวมองเห็นหลังคา
ครับ อ๋อยุงข้าวนู่น
เออไม่คือไม่ให้ไปถึงนั่น
ก็ เบื้องต้นก็วัดจากตรงนี้ไปตามถนนฝั่งนี้
ไม่วัดจากทางนู้นมา
อ๋อวัดจากตรงนี้มา
ว่า ถึง2 ไร่แค่ไหนถ้ามันกินเข้าไปเยอะไม่ถึง2
อ๋อ
ไร่ก็เอาตามนั้นเอาตามที่ไม่ถึง2
อ๋อ ถ้ากินมาไม่ ประมาณ
ถ้ากินมาประมาณแบบว่า สัก กอไผ่ตรงนั้น
อ๋อ
นะ
ก็ประมาณสวนส้มโอเนี่ยเนาะ
จ้ะตรงนั้น
สวนส้มโอปลาจีน
พี่ก็กะไว้กินมาประมาณตรงนี้
อ๋อกอไผ่นี่
ใช่
ครับก็ไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะครบนะครับ2
ก็
ไร่
ครบไหม
ครบ แต่ตรงนั้นมันเรียวเนาะก็ไม่แน่นะ
ใช่ตรงนู้นมันเรียวไง
ตรงนี้กว้างก็ไม่แน่ครับโอ้ส้มโอพันธุ์อะไรครับนี่
ทองดี
ทองดีเหมือนไม่ได้บำรุงรักษาเลยเนาะ
ไม่ได้คือปล่อยเพราะว่าตอนนั้นเป็นสวนมะนาวตายแล้ว
<laughs> ทำ อ๋อแต่มันก็งามอยู่นะ
ใช่เลี้ยงไอ้ปล่อยแบบธรรมชาติแก้วมังกรก็แล้วแต่
ออกลูก <laughs> อ๋อธรรมชาติ แต่ แบบปลอดสารพิษไปเลยนะพี่นะ
ปล่อยสารพิษทุกอย่าง
<laughs> โอเคครับเตรียมพบกับนะฮะที่ดินแปลงแบ่งปันพื้นที่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ตรงนี้เลย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต นะท้ายแปลงติดคลองท่าแห ราคาเดี๋ยวดีดกันอีกทีนึงนะครับ100 ตารางวา น่าจะประมาณ 220,000 นะ100 ตารางวา 220,000 เดี๋ยวบวกลบคูณหารค่าแมคโครค่าแรงค่ารังวัดค่าประปาค่าไฟฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวดีดราคาให้กับลูกค้า ได้รับจองนะฮะได้รับชมรับจองนะเผื่อสนใจ ทำเลนี้ไม่ผิดหวังครับทำบ้าน ชายน้ำ ไว้สำหรับพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ไว้ปาร์ตี้ครับ พาเพื่อนมา นั่ง meeting ริมชายคลอง นะตกปลาไปด้วยครับ บรรยากาศยามค่ำคืนได้ยินเสียง ปลาเสียงกบเสียงเขียดเสียงนกนะฮะบรรยากาศดีต่อใจทีเดียว พื้นที่ตรงนี้ ติดตามไว้นะครับติดตาม คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตาม รับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ครับวันนี้ธาราพา survey นะครับพื้นที่ที่ต้องการที่จะทำเป็นแปลงแบ่งปันเนื้อที่เริ่มต้นที่100ตารางวาครับ พื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม304ประมาณ10กิโลเมตรครับอยู่ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ125กิโลเมตรอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ130กิโลเมตรครับ ห่างจากชลบุรีประมาณ137กิโลเมตร ธาราพาเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับ ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกับขอบพระคุณครับ